สวัสดีครับ วันนี้เรามาผัด กระเพราไก่ กระวานกันนะครับ นี่ มันเดือดแล้วก็ใส่เข้าไป เราจะคั่วแห้งๆหน่อยกันละกัน เครื่องในไก่ ใส่ไป ปรุงรสตามใจชอบอ้าว เผ็ดเค็ม ผงปรุงรสสักหน่อยหนึ่ง น้ำตาลสักนิดหนึ่งตัดเลี่ยน นะครับ ชิมรสตามใจชอบเลยนะครับ แต่แล้วก็ใส่พระเอกของเราไป กระวาน นี่ กระวาน คั่วไปเลยครับ เครื่องในไก่ผัดกระวาน ได้ที่แล้วก็ใส่ กระเพราเพิ่มความหอมฉุนของเราเข้าไป นี่ ทั้งกระวานทั้งกระเพราเลยนะครับ นี่นะครับ เครื่องในไก่ผัดกระวาน รสชาติแซ่บจัดจ้านถึงทรวง โอเคครับผม เดี๋ยวเรา กินด้วยกันครับผม ขอบคุณที่ สวัสดีครับ